ในช่วงปี 2017 ครอบครัวที่แสนดีครอบครัวหนึ่งจากประเทศอังกฤษ ถูกลอบทำร้ายภายในบ้านพักของตน โดยคนร้ายที่ซึ่งอำพรางใบหน้าของตัวเองเอาไว้อย่างมิดชิด ซึ่งหลังจากที่ลงมือก่อเหตุ ผู้ร้ายรายนี้ได้ขโมยรถยนต์ของเหยื่อขับหลบหนีไป โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า ภายในรถคันดังกล่าวได้ถูกติดตั้ง GPS เอาไว้ ทำให้สามารถติดตามแกะรอยได้อย่างง่ายดาย ซึ่งผลสุดท้ายมันนำไปสู่การไล่ล่ากันอย่างดุเดือดบนท้องถนน ที่ผู้คนมากมายกำลังขับรถสัญจรไปมา และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้จะเป็นอย่างไร ผมขอเชิญผู้ชมทุกท่านเดินทางไปหาคำตอบพร้อมกันได้เลยครับ เหตุการณ์ที่ผมได้หยิบนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันในวันนี้ เกิดขึ้นกับครอบครัวที่มีชื่อว่าวิลคินสันเมื่อช่วงปี 2017 แต่ก่อนที่จะเล่าถึงสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นภายในคดี ผมต้องขอแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับสมาชิกทั้ง 4 คนของบ้านวิลคินสันก่อนก็แล้วกันนะครับ โดยเริ่มจากปีเตอร์ ชายวัย 47 ปีผู้ที่เป็นหัวหน้าของครอบครัว และก็ตามมาด้วยภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าเทรซี่ เธอเป็นหญิงวัย 50 ปี ปีเตอร์กับเทรซี่พวกเขามีลูกที่น่ารักด้วยกันถึง 2 คน ซึ่งคนโตเป็นลูกสาวที่มีชื่อว่าลีเดีย เธอกำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยบริสตอล ส่วนลูกชายคนเล็กมีชื่อว่าเพียร์ บ้านของครอบครัววิลคินสันนั้น ตั้งอยู่ในเมืองสตาร์บิดเวสต์มิดแลนด์ของประเทศอังกฤษ เทรซี่วิลคินสันผู้ที่เป็นภรรยาและแม่ของลูกๆ เธอเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเป็นอย่างมาก เทรซี่เป็นผู้หญิงที่ใจดีและมักจะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เป็นประจำ ในอดีตเทรซี่เคยเป็นถึงแชมป์ ballroom dancing ของประเทศอังกฤษ ซึ่ง ballroom dancing ที่ว่านี้ก็คือการเต้นลีลาศทว่าในปัจจุบันเทรซี่เป็นอาสาสมัครที่ทำงานอยู่ในบ้านพักคนชรา เพราะว่าเธอต้องการที่จะช่วยเหลือผู้อื่น เวลาที่เธอเห็นคนจรจัดหรือว่าคนไร้บ้าน เทรซี่ก็มักจะหยิบยื่นอาหารให้แก่คนเหล่านี้ด้วยความเมตตาอยู่บ่อยครั้ง ส่วนทางด้านสามีของเธอปีเตอร์ เขาเป็นนักธุรกิจที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ เมื่อมีเวลาว่างปีเตอร์มักจะพาสุนัขที่ครอบครัวเลี้ยงเอาไว้ออกไปเดินเล่น และทางด้านเพียรลูกชายคนเล็กของเทรซี่กับปีเตอร์นั้น เขาเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม มีอัธยาศัยดี แต่ก็มีมารยาท แถมยังเป็นคนที่มีอารมณ์ขันอยู่แทบจะตลอดเวลา เพียรหลงใหลในการรับชมภาพยนตร์เหมือนกับเทรซี่ ซึ่งทั้งสองมักจะใช้เวลาว่างหมดไปกับการรับชมภาพยนตร์ในแต่ละวัน ในช่วงเดือนมีนาคมของปี 2016 เทรซี่ได้ขับรถไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง และระหว่างที่เธอกำลังเดินออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนั้น สายตาของเทรซี่ก็ได้เหลือบไปเห็นชายหนุ่มไร้บ้านคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนี้มีชื่อจริงว่าแอรอนบาเล่ ณ เวลานั้น แอรอนชายจรจัดไร้บ้านวัย 23 ปีคนนี้กำลังนอนตัวสั่นเทาอยู่ข้างถนนด้วยความเหน็บหนาว และมีเพียงแค่กล่องกระดาษลังเท่านั้นที่เขานำมาใช้เป็นที่นอน แต่เมื่อเทรซี่หันไปเห็นแอรอน โดยความที่เธอเป็นคนดีและชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะกับพวกคนจรจัดหรือว่าคนไร้บ้าน เทรซี่ได้เดินตรงเข้าไปหาแอรอนในทันที และสิ่งที่เธอทำในวันนั้น ก็พูดได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ดีงามและประเสริฐเป็นอย่างยิ่ง จนยากที่จะหาใครมาใจดีเหมือนกับเธอได้อีกแล้วในโลกใบนี้ เนื่องจากว่าเทรซี่ตัดสินใจช่วยเหลือแอรอน ตั้งแต่วินาทีแรกที่เธอได้พบกับเขา และในครั้งนี้ แทนที่เทรซี่จะทำเพียงแค่มอบอาหารหรือว่าผ้าห่มให้แก่แอรอน แบบที่เธอเคยทำอย่างเช่นที่ผ่านๆมากับพวกคนไร้บ้าน แต่เธอกลับบอกให้แอรอนไปขึ้นรถ และขับพาเขากลับมายังบ้านของตน ซึ่งเมื่อมาถึงเทรซี่ยังได้ลงมือทำอาหารด้วยตนเองให้แก่แอรอน และในวันนั้น ชายแปลกหน้าคนนี้ก็นั่งรับประทานอาหารบนโต๊ะทานข้าวพร้อมๆกับคนในครอบครัวของเทรซี่ ซึ่งถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยรู้จักกับแอรอนมาก่อนเลย แต่ทุกคนในครอบครัววิลคินสันต่างก็ยินดีต้อนรับแอรอนอย่างเป็นมิตร และหลังจากที่ทานอาหารกันเสร็จ เทรซี่ก็ได้เดินนำแอรอนไปยังห้องห้องหนึ่งของบ้าน และเมื่อมาถึง เธอได้นำเสื้อผ้าตัวใหม่มาให้แก่แอรอน และบอกให้เขาพักอาศัยอยู่ในห้องห้องนั้นไปก่อนได้เลย ซึ่งในระหว่างนี้ เธอจะเป็นคนที่จัดการหาที่อยู่และที่ทำงานอย่างถาวรให้แก่เขา พูดได้คำเดียวเลยว่า ทุกอย่างที่เทรซี่ทำนั้นมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก เธอทำสิ่งนี้ลงไปโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น แอรอนเป็นคนที่โชคดีมากๆ ตลอดเวลาที่เขาอาศัยอยู่ในบ้านของครอบครัววิลคินสัน เทรซี่คอยดูแลเขาเป็นอย่างดีเหมือนกับว่าเป็นลูกชายอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ย้อนกลับไปในช่วงปี 1993 แม่แท้ๆของแอรอนบังเอิญตั้งท้องหลังจากที่แอบไปมีความสัมพันธ์สวาทเชิงชู้สาวกับชายที่ได้ชื่อว่าเป็นลุงแท้ๆของเธอเอง และในเวลานั้นเธอมีอายุห่างกับเขามากถึง 19 ปี และหลังจากที่แอรอนเกิดมาได้เพียงแค่ไม่นาน พ่อของเขาก็ต้องมาเสียชีวิตลงด้วยการป่วยเป็นโรคมะเร็ง และ 2 ปีหลังจากนั้น แม่ของแอรอนก็ดันมาเสียชีวิตจากไปอีกคน โดยอาการหัวใจวายเฉียบพลันทิ้งให้เขาต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าในตอนที่มีอายุได้เพียงแค่ 6 ขวบ ด้วยความที่แอรอนถูกส่งตัวไปอยู่ในศูนย์เลี้ยงเด็กกำพร้าตั้งแต่อายุยังน้อย ในที่แห่งนั้น เขาถูกกลั่นแกล้งและถูกบูลลี่อยู่เป็นประจำ แอรอนกลายเป็นที่รองมือรองเท้าของพวกเด็กๆที่โตกว่า โดยที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ไปได้เลย แถมเขายังถูกล่วงละเมิดอยู่บ่อยครั้ง จนเมื่อมีอายุได้ 13 ปี แอรอนกับเพื่อนๆก็ตัดสินใจหลบหนีออกไปจากสถานรับเลี้ยงเด็ก แต่ทว่าหลังจากที่หลบหนีไปได้เพียงแค่ไม่กี่วัน เขาก็ต้องถูกจับส่งตัวกลับมาอยู่ที่เดิมอีกครั้ง และอีกไม่กี่ปีต่อมา แอรอนถูกปล่อยให้ออกมาเผชิญกับโลกกว้าง ด้วยความที่ไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหนต่อดี แอรอนจึงต้องมาใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน และเขาก็เริ่มริลองใช้สารเสพติด แต่ทว่าหลังจากที่ได้มาพบกับเทรซี่ ชีวิตของแอรอนก็พลิกผันไปในทันที เวลานี้เขามีทั้งที่พักที่สุดแสนจะอบอุ่น ซึ่งเทรซี่เป็นคนที่คอยจัดหาให้ทุกอย่าง และเขายังได้ทำงานอยู่ภายในบริษัทแห่งหนึ่งของปีเตอร์สามีของเทรซี่อีกด้วย ในค่ำคืนหนึ่ง ระหว่างที่กำลังนั่งรับประทานอาหารเย็นอยู่กับครอบครัววิลคินสัน แอรอนได้กล่าวคำขอบคุณแก่เทรซี่พร้อมกับสามีของเธอปีเตอร์ ที่เข้ามาทำให้ชีวิตของเขาได้พบกับทางเดินแสงสว่างสักครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้น ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี เวลานี้แอรอนตั้งใจทำงานเป็นอย่างมาก เขามีเงินเดือนที่มั่นคงพอที่จะสามารถดูแลตัวเองไปได้อย่างสบาย ทว่าในเวลาต่อมา 5 เดือนหลังจากที่ชีวิตพลิกผันไปในทางที่ดี แอรอนก็เริ่มหันกลับมาใช้สารเสพติดอีกครั้ง และด้วยอาการของฤทธิ์ยาทำให้เขาไม่สามารถไปเข้างานได้ตรงเวลา แอรอนจึงถูกหัวหน้าในที่ทำงานต่อว่าเขาเป็นคนที่ขาดความรับผิดชอบในหน้าที่ แต่ทว่าเมื่อได้ยินเช่นนั้น แอรอนก็เกิดอาการฉุนขาดขึ้นมา และด้วยความที่ขาดสติ แอรอนพุ่งตัวเข้าไปทำร้ายหัวหน้างานที่เพิ่งจะต่อว่าเขาไปเมื่อสักครู่ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ ปีเตอร์ตัดสินใจไล่แอรอนออกจากที่ทำงาน เพราะว่าเมื่อพิจารณาดูแล้ว แอรอนเป็นผู้ที่ผิดเต็มๆในเรื่องนี้ แต่แทนที่เขาจะสำนึกผิดในตอนที่ถูกต่อว่า เขากลับพุ่งตัวเข้าไปทำร้ายหัวหน้างานของตน ปีเตอร์จึงมองว่านี่มันเป็นการกระทำที่ต่ำทราม ไม่ควรที่จะได้รับการให้อภัยเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่เหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปได้เพียงแค่2 เดือน ปีเตอร์ที่เพิ่งตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่เพื่อที่จะพาน้องหมาออกไปเดินเล่นนอกบ้าน ก็ได้ออกมาพบว่าเวลานี้ แอรอนกำลังนอนอยู่ที่หน้าบ้านของตน โดยที่ทั่วทั้งร่างของเขานั้นล้วนถูกปกคลุมไปด้วยบาดแผลฟกช้ำที่น่าจะเกิดจากการถูกทำร้าย และเมื่อได้เห็นเช่นนั้น เทรซี่ก็เกิดความสงสารในตัวของแอรอน เธอจึงตัดสินใจช่วยเหลือเขาอีกเป็นครั้งที่สอง ซึ่งในเวลานั้นแอรอนไม่มีที่ซุกหัวนอนมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เพราะหลังจากที่ถูกไล่ออกจากที่ทำงาน เขาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้อง เทรซี่จึงได้หาที่อยู่ใหม่ให้แก่เขา แถมยังให้เงินใช้โดยแลกกับการทำงานเพียงแค่เล็กๆน้อยๆ ในปีนั้นแอรอนได้ฉลองวันคริสต์มาสกับคนในครอบครัววิลคินสัน พูดได้ว่าเวลานี้ชีวิตของเขากลับมาดีขึ้นอีกครั้ง โดยที่มีเทรซี่คอยสนับสนุน และแอรอนก็ได้เข้าทำงานในที่แห่งใหม่ด้วยการเป็นช่างขัดเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเมื่อมีเวลาแอรอนก็มักจะแวะเวียนไปหาเทรซี่เพื่อรับประทานอาหารเย็นกับคนในครอบครัวของเธอ แต่แล้วในขณะที่ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี แอรอนกลับถูกขับไล่ออกจากในที่ทำงานอีกครั้ง เนื่องด้วยปัญหาเดิมๆของเขา ซึ่งเมื่อไม่มีงานทำแอรอนก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินค่าที่พักของตัวเองได้ เขาจึงต้องดั้นด้นกลับมาขอความช่วยเหลือจากเทรซี่ผู้แสนดีอีกครั้ง ซึ่งเธอก็ยังให้โอกาสแก่แอรอน และในครั้งนี้แอรอนอาศัยอยู่ในบ้านของครอบครัววิลคินสันได้ประมาณ2 อาทิตย์ ก่อนที่เขาจะย้ายออกไปอยู่ในที่แห่งใหม่ ที่ซึ่งเทรซี่เป็นคนที่คอยจัดหาให้ทุกอย่างด้วยความหวังดี เมื่อมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนที่กำลังฟังอยู่ก็น่าจะพอเดาได้แล้วว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันจะเป็นอย่างไร เทรซี่ที่แสนดีกับครอบครัวของเธอ คอยให้การช่วยเหลือและสนับสนุนแอรอนด้วยความหวังดีมาโดยตลอด ด้วยเหตุนี้ แอรอนจึงตอบแทนความดีทั้งหมดที่เธอมีให้ด้วยการเนรคุณอย่างน่าไม่อาย และนี่มันก็ไม่ต่างอะไรจากตลกร้ายที่คนดีส่วนใหญ่มักจะได้พบเจอในชีวิต เพราะว่าในวันที่ 30 มีนาคมของปี 2017 ในช่วงเวลาประมาณ 7 โมงเช้าของวันนั้น ปีเตอร์ได้ออกจากบ้านเพื่อพาน้องหมาของเขาออกไปเดินเล่น อย่างเช่นในทุกๆวันที่ผ่านมา ทำให้ภายในบ้านเหลือเพียงแค่เพียรลูกชายของเขากับเทรซี่ ภรรยาที่กำลังนอนหลับสบายอย่างมีความสุข โดยที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยว่า เรื่องเลวร้ายนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับตน ซึ่งหลังจากที่ใช้เวลาเดินเล่นอยู่นอกบ้านนานพอสมควร ปีเตอร์ก็ได้เดินกลับเข้ามาภายในบ้าน และกำลังจะมุ่งหน้าไปยังโต๊ะอาหาร โดยที่ไม่รู้เลยว่าเวลานั้น ชายคนหนึ่งกำลังรอให้เขากลับมาถึงบ้าน และชายคนนี้สวมใส่เครื่องแต่งกายอย่างมิดชิดเพื่อที่จะอำพรางใบหน้า และเมื่อได้เห็นว่าปีเตอร์เดินผ่านประตูกลับเข้ามาภายในบ้าน ชายคนดังกล่าวก็ได้กระโจนเข้ามาทำร้ายเขาในทันที โดยที่ไม่ทันจะได้ตั้งตัว ปีเตอร์ถูกทำร้ายด้วยของมีคมไปตามร่างกายถึง6 แผล ไม่ว่าจะเป็นที่หลังหรือว่าที่ท้อง และที่สำคัญก็คือตรงบริเวณใบหน้า แต่ในระหว่างที่กำลังพยายามดิ้นรนต่อสู้กับคนร้ายอยู่นั้น ปีเตอร์ก็สามารถจดจำรูปร่างของชายคนนี้ได้ในทันที ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามปกปิดใบหน้าของตัวเองแล้วก็ตาม และชายคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะว่าเขาคือแอรอนบาเล่ชายจรจัดที่ภรรยาของปีเตอร์คอยช่วยเหลือมาโดยตลอดเมื่อไม่นานมานี้ ปีเตอร์พยายามตะโกนถามกับแอรอน ว่าที่ผ่านมาเราคอยช่วยเหลือนายมาโดยตลอด ทำไมนายถึงทำกับพวกเราเช่นนี้ ทว่าเมื่อได้ยินคำพูดของปีเตอร์ แอรอนกลับยิ่งทวีความรุนแรงหนักยิ่งไปกว่าเดิม จนในที่สุดเมื่อคิดว่าจัดการกับปีเตอร์ได้แล้ว แอรอนก็ได้ขโมยรถยนต์ขับออกไป โดยที่ไม่รู้เลยว่ารถยนต์คันนี้ติดตั้ง GPS ที่สามารถติดตามเขาไปได้ในทุกๆที่ เมื่อแอรอนขับรถจากไปแล้ว ปีเตอร์ที่ในเวลานี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ทว่ายังคงมีลมหายใจ ก็ได้พยุงตัวเองขึ้นมาด้วยความทุลักทุเล ก่อนที่จะกดโทรแจ้งความแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ และในอีก 7 นาทีต่อมา รถพยาบาลก็ได้เดินทางมาถึงยังบ้านของปีเตอร์ และสามารถช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ได้ทัน แต่ทว่าทางด้านของเทรซี่และเพียร์ผู้น่าสงสาร ทั้งสองกลับถูกพบว่านอนเสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน โดยที่ตามบริเวณร่างกายของเทรซี่นั้น มีบาดแผลที่เกิดจากของมีคมมากถึง 17 แผล ส่วนทางด้านเพียร์ลูกชายของเธอ ก็มีบาดแผลที่เกิดจากของมีคมมากถึง 8 แผลด้วยเช่นกัน ในตอนที่ถูกค้นพบ เพียร์ยังคงมีชีพจรหลงเหลืออยู่บ้าง เจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยเหลือเพียร์อย่างสุดกำลัง แต่ทว่าก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของเขาเอาไว้ได้ ตัดกลับมาทางด้านของแอรอน หลังจากที่ขโมยรถยนต์ออกมาจากบ้านของครอบครัววิลคินสัน เขาก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจพบเจอได้อย่างง่ายดาย ทว่าเมื่อรู้ตัวว่ากำลังถูกติดตาม แอรอนพยายามเร่งความเร็วเพื่อที่จะขับหลบหนีไป จนทำให้เกิดการไล่ล่าขึ้นมาบนท้องถนน ที่มีผู้คนมากมายกำลังขับรถสัญจรผ่านไปมา และกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ภายในรถ ก็สามารถเก็บภาพวินาทีระทึกของการไล่ล่าที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เอาไว้ได้ และหลังจากที่หลบหนีอยู่ได้เพียงแค่ไม่นาน รถที่แอรอนขับมานั้นก็เกิดเสียหลักพุ่งชนเข้ากับข้างทาง ทำให้ไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ และในที่สุดเขาจึงได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุม หลังจากที่สามารถจับกุมตัวของแอรอนเอาไว้ได้แล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้จัดการแถลงข่าวขึ้นมาโดยด่วน ซึ่งเนื้อหาหลักๆก็คือการแจ้งข่าวร้ายที่เกิดขึ้นกับครอบครัววิลคินสัน รวมไปถึงประกาศว่าผู้ที่ลงมือก่อเหตุนั้น ก็คือชายไร้บ้านที่ครอบครัววิลคินสันนั้นเคยช่วยเอาไว้หลายต่อหลายครั้ง ในตอนที่ได้รับแจ้งข่าวร้าย ลีเดียลูกสาวคนโตของบ้านวิลคินสันที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยบริสตอล เธอรีบเดินทางกลับบ้านด้วยความตกใจ ซึ่งในระหว่างทางลีเดียคิดอยู่แทบจะตลอดเวลาว่าในครอบครัวของเธอนั้นไม่เหลือใครอีกแล้ว เพราะถึงแม้ว่าพ่อของเธอจะถูกช่วยเอาไว้ได้ทัน แต่ปีเตอร์ก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วนเนื่องจากอาการของเขามันยังไม่พ้นขีดอันตราย และเมื่อเดินทางมาถึง ลีเดียเฝ้าคอยให้กำลังใจพ่อของเธออย่างใกล้ชิด โดยที่ก่อนหน้านี้ เธอต้องทำในสิ่งที่ลำบากใจมากที่สุดในชีวิตของเธอ ซึ่งนั่นก็คือการระบุตัวตนร่างไร้วิญญาณของผู้เป็นแม่กับน้องชายแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ในระหว่างที่พ่อยังไม่ได้สติฟื้นคืนกลับมา และ 6 วันหลังจากที่ถูกนำตัวส่งไปรักษา ปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้น เมื่อปีเตอร์รู้สึกตัวและได้สติกลับมาอีกครั้ง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ หมอเคยบอกแก่ลีเดียเอาไว้ว่าเธอควรจะเผื่อใจไว้บ้าง เนื่องจากบาดแผลที่อยู่ตรงบริเวณใบหน้าของเขานั้น มันค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง ลีเดียตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมากในตอนที่ได้รับรู้ว่าพ่อของเธอนั้นมีสติฟื้นคืนกลับมาอีกครั้ง แต่ทว่าเธอก็ต้องรู้สึกลำบากใจเป็นอย่างมากในตอนที่รู้ว่าจะต้องเป็นคนแจ้งข่าวร้ายแก่พ่อว่าทั้งแม่และน้องชายของเธอนั้นไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว ซึ่งบรรยากาศในช่วงเวลานั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าโศกเศร้าเป็นอย่างมาก ในเวลาต่อมาผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนสตราวิก ต่างก็พากันนำดอกไม้มาวางไว้อาลัยให้แด่เทรซี่กับเพียร์ส พิธีศพของทั้งสองถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนของปี 2017 ที่โบสถ์เซนต์แมรี่ ซึ่งในวันนั้นร่างของทั้งคู่ถูกนำมาใส่เอาไว้ในโลงเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นความคิดของปีเตอร์ที่ได้ให้ความเห็นว่าลูกชายคนเล็กกับภรรยาของเขานั้นสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก ทั้งสองตัวติดกันอยู่แทบจะตลอดเวลา และในวันนั้นน้องหมาที่ครอบครัวเลี้ยงเอาไว้ก็ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งบรรยากาศโดยรอบก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ตัดกลับมาทางด้านของแอรอน หลังจากที่เขาถูกจับกุม เจ้าหน้าที่นักสืบพยายามที่จะประติดประต่อเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ว่าอะไรเป็นเหตุจูงใจที่ทำให้ชายหนุ่มผู้นี้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ชั่วช้ากับผู้มีพระคุณของเขา ซึ่งสิ่งแรกที่นักสืบทำก็คือการเข้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านของครอบครัววิลคินสัน และพบว่าในช่วงค่ำคืนของวันที่ 29 มีนาคม คืนก่อนวันที่จะเกิดเหตุการณ์ แอรอนได้แอบปีนรั้วเข้ามาภายในบริเวณบ้านของครอบครัววิลคินสัน ซึ่งเมื่อเข้ามาได้แล้ว เขาก็พยายามที่จะงัดแงะเข้าไปภายในตัวบ้าน แต่ทว่าเขากลับทำไม่สำเร็จ ต่อจากนั้น แอรอนจึงได้เข้าไปแอบซ่อนตัวอยู่ภายในสวนหลังบ้าน จนกระทั่งฟ้าสว่าง เมื่อเห็นว่าปีเตอร์กำลังจะจูงน้องหมาออกไปเดินเล่นนอกบ้าน แอรอนก็ค่อยๆคลืบคลานออกมาจากสวน และหลังจากนั้นเขาเฝ้ารออย่างใจเย็น จนกระทั่งเห็นว่าปีเตอร์ได้เดินออกไป แอรอนจึงได้เดินเข้าไปภายในบ้าน ที่ซึ่งประตูไม่ได้ล็อกเอาไว้ ก่อนจะตรงไปหยิบมีดทำอาหารสองเล่มที่วางอยู่ภายในห้องครัว และเดินขึ้นไปบนบ้านเพื่อจัดการกับสองแม่ลูก ที่กำลังนอนหลับกันอย่างสบายโดยที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ ซึ่งหลังจากที่จัดการกับสองแม่ลูกได้แล้ว แอรอนก็นอนรอให้ปีเตอร์กลับมาบ้านอย่างใจเย็น ก่อนที่เขาจะพุ่งตัวเข้าไปทำร้าย ในตอนที่ถูกจับกุม เจ้าหน้าที่ทุกนายต่างก็พากันช็อกเมื่อได้รู้ว่าแอรอนไม่ได้มีความสำนึกผิดในสิ่งที่ตนเพิ่งจะได้กระทำลงไปเลยแม้แต่น้อย แถมเขายังพูดถึงสิ่งที่ได้กระทำลงไปเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก และที่ยิ่งไปกว่านั้น คือแอรอนปฏิเสธที่จะใช้ทนายว่าความ แถมยังรวมไปถึงปฏิเสธที่จะขอรับการตรวจสอบหาสารเคมีต่างๆที่มีอยู่ภายในร่างกายของตนอีกด้วย และเจ้าหน้าที่นักสืบก็ไม่สามารถที่จะทราบถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุของเขาได้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งมีเพียงสิ่งเดียวที่แอรอนได้บอกแก่นักสืบว่าเขานั้นเสียใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องที่ปีเตอร์นั้นสามารถรอดชีวิตไปได้ ส่วนทางด้านปีเตอร์ เขาได้เล่าให้แก่นักสืบฟังว่า เพียงแค่ไม่กี่วันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เทรซี่ได้ยกเลิกการเสียค่าโทรศัพท์รายเดือนรวมไปถึงค่าอินเทอร์เน็ตให้แก่แอรอน หลังจากที่เธอไปรู้มาว่าแอรอนขาดงานไปนานกว่า 3 อาทิตย์ และเธอก็ไม่สามารถที่จะติดต่อเขาได้เลย ซึ่งหลังจากที่ได้รู้เช่นนั้น เทรซี่ก็ไม่ต้องการที่จะช่วยเหลือ หรือว่ายุ่งเกี่ยวใดๆกับแอรอนอีกต่อไป เพราะว่าเธอคงจะเอือมระอากับพฤติกรรมของแอรอนเต็มที นักสืบพบว่าประวัติทางด้านการก่อคดีที่ผ่านมาของแอรอน ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นคดีทำร้ายร่างกายด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ยังเคยถูกแอรอนทำร้ายมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่ที่ร้ายที่สุดก็คือ ในอดีตแอรอนเคยคบหากับหญิงสาวคนหนึ่ง ทว่าเขาดันไปทำร้ายเธอด้วยการใช้ไม้ฟาดไปมากกว่า 50 ครั้ง และหลังจากที่ไม้หักท่อน แอรอนก็ยังไม่ยอมหยุด ซึ่งจากการกระทำในครั้งนั้น แอรอนถูกตัดสินให้ต้องจำคุกเป็นระยะเวลากว่า 3 ปี ถ้าจะให้ว่ากันตามตรง ก็คงจะพูดได้เลยว่า แอรอนเป็นคนที่เอาดีไม่ได้เลยสักอย่าง ในอดีตเขาทำแต่เรื่องแย่ๆมาโดยตลอด ก่อนที่จะมาพบกับเทรซี่ และด้วยความที่เธอเป็นคนที่แสนดี เทรซี่ก็ยังให้โอกาสและคอยช่วยเหลือแอรอนหลายต่อหลายครั้ง แต่ว่าเขาก็ไม่เคยคิดที่จะปรับปรุงตัวเองได้เลย และที่เลวร้ายที่สุดคือสิ่งที่เขาตอบแทนให้แก่เทรซี่นั้น มันเป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจของผู้คนที่ได้รับรู้เป็นอย่างมาก การพิจารณาคดีของแอรอนถูกจัดขึ้นที่ศาลแห่งเมืองเบอร์มิงแฮม ในวันนั้นอัยการได้ตั้งข้อหาฆาตกรรม2กระทงให้แก่เขา และยังรวมไปถึงข้อหาพยายามฆ่าอีก1กระทง ทว่าเมื่ออยู่บนชั้นศาล แอรอนก็ยังคงทำตัวอวดดี โดยการกล่าวว่าเขานั้นยอมรับทุกข้อกล่าวหาที่ได้กระทำลงไปแล้ว ไม่เห็นมีความจำเป็นเลยที่จะต้องมาฟังการพิจารณาคดีใดๆ แค่ตัดสินโทษมาเลยทุกอย่างมันจะได้จบๆ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเองก็ไม่แปลกใจเลยที่แอรอนจะแสดงพฤติกรรมหรือทำท่าทีเช่นนี้ออกมา ขณะที่กำลังอยู่ต่อหน้าผู้คนบนชั้นศาล ซึ่งนี่อาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานั้น เขาไม่เคยได้รับความรักจากพ่อหรือแม่ของตัวเองเลยสักครั้งในชีวิต แอรอนจึงได้โตมาพร้อมกับจิตใจที่มันหยาบกระด้าง ทางทนายความของแอรอนได้ยกเอาเรื่องที่ผ่านมาในอดีตขึ้นมาใช้เป็นข้ออ้าง ว่ามีความเป็นไปได้ที่แอรอนอาจจะกำลังทนทุกข์อยู่กับการป่วยเป็นโรคหลายบุคลิก ส่วนทางด้านของลีเดีย ลูกสาวคนโตของบ้านวิลคินสัน เธอยืนขึ้นและพูดกับแอรอนขณะที่อยู่บนศาลว่าที่ผ่านมาพ่อและแม่ของเธอคอยช่วยเหลือเขามาโดยตลอด แต่ทำไมนายถึงได้ตอบแทนพวกเขาด้วยการทำเช่นนี้ ซึ่งในขณะที่ลีเดียกำลังพูดอยู่นั้น ดูเหมือนว่าแอรอนจะร้องไห้ฟูมฟายออกมาพร้อมกับกล่าวคำขอโทษ และในที่สุด ผู้พิพากษาก็ได้ทำการตัดสินโทษให้แก่แอรอนเป็นการจำคุกตลอดชีวิต โดยที่มีระยะเวลาขั้นต่ำ 30 ปี แต่หลังจากที่การตัดสินได้ปรากฏออกมา ก็มีการเรียกร้องให้มีการเพิ่มโทษให้แก่แอรอน จนในที่สุดเขาจึงต้องถูกเพิ่มโทษจากระยะเวลาขั้นต่ำ 30 เป็น 35 ปี ก่อนที่จะได้รับโอกาสในการขอทำทัณฑ์บน และนี่ก็นับได้ว่าเป็นอันจบเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในคดีนี้ ซึ่งผมคงจะต้องขอกล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเหยื่อผู้สูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาสนับสนุนช่อง โดยการสั่งขนมจากร้านค้าของผมด้วยนะครับ และถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปรับชมสินค้าจากทางร้านผ่านลิงก์ที่แปะเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนต่อไป บ๊ายบายครับ
Legion Forever!